ในกรณีของของของประชาธิปัตย์รอบนี้เนี่ยคุยกับคุณอภิสิทธิ์ไว้
ครับ
ตั้งแต่แรกนะครับว่าลำพังคุณอภิสิทธิ์ลำพังผมไม่พอ
อืม
นะฮะจริงๆ หน้าที่หลักของเราเนี่ยก็คือการสร้างพื้นที่ให้กับคนที่เขามีความรู้ความสามารถที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยมาทำงานเพราะถ้าไม่มีเราก็เขาอาจจะไม่ไม่สามารถที่จะเข้ามาแล้วทำได้คือคือแต่ขณะเดียวกันมีเราแต่ไม่มีเขาก็ทำอะไร
ได้เข้ามา อืม ไม่ได้
ไม่ได้มาก
ถ้าไม่ใช่หัวหน้าอภิสิทธิ์เนี่ยคุณกรณ์จะกลับมาประชาธิปัตย์ไหม
คำตอบคือคงไม่ครับ
อืม
เพราะว่าผมคิดว่าเรื่องศรัทธาสำคัญ
ครับ
การเมืองเนี่ยมันหนีไม่พ้นเรื่องของอุดมการณ์
ครับ
นะครับ ความจริงคุณอภิสิทธิ์เนี่ย ถามผมเมื่อตอนปรากฏข่าวคุณเฉลิมชัยลาออกใหม่ๆเนี่ย
ครับ
ก็ก็ท่านก็ถามผมด้วยซ้ำไปว่ารอบนี้คุณเอาไหม
อืม
นะเพราะผมเคยพยายามลงสมัครเป็นหัวหน้าพรรคมาก่อน
ใช่เพราะคนก็บอกว่าหัวหน้าพรรคเนี่ยจะอภิสิทธิ์ก็ได้จะกรก็ได้ฉันเอาหมด
แต่ แต่จริงๆผมว่าไม่ใช่นะ
อืม
ผมพูดกับท่านทันทันทีเลยครับบอกเฮ้ย
ครับ
ขอบขอบคุณมากที่ที่ที่ถามนะ
เอาตัวภาษาที่พูดกันเลยครับ
บอกว่า ขอบ จะยังไงก็แล้วแต่เลยผมผมผมก็เรียกหัวหน้าว่าท่านหัวหน้าเสมอนะครับก็ขอบคุณที่หัวหน้าได้ถามแล้วก็แล้วก็ให้โอกาสแต่ว่าเที่ยวนี้มันเป็นใครคนหนึ่งไม่ได้เลยจริงๆแล้วผมไม่ได้พูดพูดลอยๆ
ครับ อืมมันต้องมาด้วยกัน
คือสำหรับผมเนี่ย คุณอภิสิทธิ์เป็นเป็นเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นประชาธิปัตย์ในในรูปแบบที่ที่
ครับ
หลายๆคนอยากเห็น
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญ ที่ผมบอกเนี่ยบอกว่ามันต้องนำด้วยอุดมการณ์แล้วในแง่ของอุดมการณ์ความเป็นประชาธิปัตย์อุดมการณ์เสรีประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่มีใครชัดเท่ากับคุณอภิสิทธิ์
ครับ
นะเพราะนั้นแม้แต่ผมนะครับแล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยความผูกพันกับพรรคเนี่ยของคุณอภิสิทธิ์ชัดเจนคุณอภิสิทธิ์ลาออกมาจากพรรคก็จริง
อืม
แต่ว่าทุกๆคนรู้เพราะว่าคุณอภิสิทธิ์ยืนยันมาโดยตลอดเคยมีคนไปยุให้ตั้งพรรค
<laughs> ใช่
ต้องกี่รอบนะคุณอภิสิทธิ์ก็พูดยืนยันตลอดบอกว่าไม่ได้เพราะว่า ผมนี่ก็คือพูดไว้แล้วก็มีความเชื่อจริงว่าการเมืองผมจะมีพรรคเดียว